สวัสดีค่ะ พบกับม่อนนะคะ ช่อง Toyota by ม่อนสีขาววันนี้นะคะ เราอยู่ที่ Toyota นะคะ เราจะพาทุกคนมาดูนะคะกับสำหรับรุ่นนี้นะเป็น Yaris นะคะ Hatchback นะคะ เป็นปี 2023 นะคะ เปิดตัวออกมาแล้วนะคะ ด้วยราคานะคะจำหน่ายนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็น Yaris ตัวสปอร์ตนั่นเองค่ะ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้นเองค่ะนะคะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เป็น 1.2 ลิตรนะคะ 92 แรงม้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ในเรื่องของราคาคุ้มไหมนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นอีโคคาร์นะคะ คันนี้ก็จะส่งมอบแล้วพรุ่งนี้นะคะอ่ะตัวนี้นะคะล้อแม็กนะคะมาพร้อมกับตัวล้อแม็กขนาดขอบ 15 นะคะ ซีรีส์ยางนะคะ 180 นะคะ 60 R15 นั่นเองค่ะ และสำหรับตัวชุดแต่งรอบคันนะคะ เดิมๆของเขาก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถไม่ว่าจะเป็นมือจับนะคะ แล้วก็ ตัวบอดี้รถนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ด้านหลังก็จะมีโลโก้คำว่ายาริสนั่นเองค่ะกับตัวระบบเตือนถอยหลังนั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึงค่ะ ค่ะสำหรับภายในนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะ สามารถรับสายได้นะคะ แล้วก็ setting บริเวณหน้าจอนะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นแบบเข็มไมล์นะคะ เป็นเรือนไมล์แบบนี้นะคะ และที่สำคัญตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอนะคะ แบบนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ ตัวเบาะนะคะสามารถปรับขึ้นลงได้พวงมาลัยก็เช่นกันนะคะ สามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ ตัวเบาะนะคะตัวจะเป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมนะคะ เดี๋ยวให้ดูแถว 2 นิดนึงค่ะ แถว 2 ในเรื่องของความอำนวยสะดวกนะคะ มาพร้อมกับ ที่ ช่องเสียบปลั๊กนะคะ จะเป็น USB นะคะ ตรงนี้สามารถชาร์จแบตเตอรี่มือถือได้นะคะ ก็จะเป็นตัวช่อง USB นั่นเองค่ะสำหรับตัวยาริสรุ่นนี้นะคะ ถ้าเราเรียกง่ายๆ ก็คือจะเป็นแบบ 5 ประตูนะคะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของตัว ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะที่เก็บสัมภาระด้านหลังค่อนข้างกว้างนะคะ ตัวนี้สามารถใส่สัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นกล่องไซส์ใหญ่ ๆ ก็คือสามารถได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆนะคะ ก็จะมีตัวฝาปิดนะคะ เพิ่มในเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ค่ะ อ่ะตัวนี้แถมเป็นถาดรองนะคะ ถาดท้ายให้นะคะ ก็จะมีให้นะคะ ตัวนี้ก็สำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นยาริสนะคะ รุ่นสปอร์ตนั่นเองค่ะ หรือ 5 ประตูนะคะ ฝากโปรโมชั่นนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ต้องการออกรถเน้นใช้งานนะคะ รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง 13,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แถมฟรีนะคะ ประกันภัยชั้น1แล้วก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์มาตรฐานรถพร้อมใช้งานทันทีนะคะ และที่สำคัญค่ะสำหรับรุ่นนี้ผ่อนถูกมากๆเลยค่ะ ผ่อนเพียง 8,000 นิดๆเท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในสำหรับรุ่นยาริสรุ่นนี้นะคะ ก็อัตราการสิ้นเปลืองการกินน้ำมันนะคะ อยู่ที่ 23 กิโลลิตรเท่านั้นเองค่ะ ต้องบอกว่าประหยัดแล้วก็คุ้มมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการดูรถตัวเป็นๆนะคะ สามารถโทรหาม่อนได้ที่เบอร์โทรทางด้านล่างใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ